สวัสดีครับผมสำเริง GuitarFriend ครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนนะครับสเกล A minor pentatonic นะครับ ในวันที่ 6 นะครับสำหรับการนำมาใช้งาน นะครับ ซึ่งผมก็ได้สอนไปแล้วทั้งหมด5 pattern ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการฝึกไล่ขึ้นลงธรรมดานะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับก็คือเราสามารถนำมาฝึกแล้วนำไปใช้งานจริงได้ก็คือสามารถนำไปแกะเพลงได้เลย นะครับ อย่างเมื่อสักครู่ที่ผมได้เล่นในตอนต้นนะครับก็คือการเล่น ในสเกล A minor pentatonic เหมือนกันแต่ว่า เราจะไม่ได้ไล่ขึ้นลงธรรมดาอย่างเช่นปกตินะครับเราไล่ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไล่ขึ้นลงธรรมดามันก็จะ ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่า เขาก็จะนำลูกเล่นมาใช้เพื่อให้มันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นะครับทำให้เพลงมันฟังแล้วดู น่าสนใจนะครับ เขาก็จะนำลูกเล่นของการใช้ sequence นะครับ sequence คืออะไร sequence ก็คือการเล่นเป็น ในส่วนของสัดส่วนของโน้ตนะครับมีกลุ่มละ3โน้ตบ้าง4โน้ตบ้างนะครับก็คือเล่นเป็นกลุ่มๆไปนะครับ ในครั้งนี้ผมจะสอน3โน้ตด้วยกันนะครับก็คือการสอน เป็น sequence เป็นกลุ่มละ3โน้ต3โน้ตไปเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูช้าๆนะครับ นะครับจากปกติเราไล่ นะครับแล้วก็ เอา sequence มาใช้นะครับ เป็นกลุ่มละ3โน้ต โอเคเรามาดูนะครับว่าวิธีการเล่นยังไงนะครับ ให้เราใช้ pattern ที่2นะครับตรงนี้นะครับ ในการฝึกนะครับเพราะว่า pattern นี้ก็คือถือว่าเป็น pattern หลักเลยนะครับดังนั้นเพื่อนๆจะต้องจำ pattern นี้ให้ได้นะครับเพราะส่วนมากเขาจะใช้ตรงนี้เป็นหลักนะครับ โอเคเรามาดูนะครับในส่วนของเป็นกลุ่มละ3โน้ตนะครับแล้วก็ เล่นอย่างนี้นะครับชี้ ก้อย แล้วก็ชี้สาย5นะครับนี่ก็คือ ชุดแรกนะครับ ต่อไปนิ้วก้อยที่สาย6นะครับ แล้วก็ชี้ แล้วก็นาง นะครับประมาณนี้นะครับจากนั้นเวลาเขานับนะครับเขาก็จะนับ1 2 3แล้วส่วนโน้ตตัวที่1ก็คือเอาตัวที่2เมื่อสักครู่นะครับนับเป็น1นะครับ1 2 3ชุดต่อไปก็เอาตัวที่2เมื่อสักครู่นับเป็น1นะครับ1ตัวนี้2นะครับ2 3 2นี้นับเป็น1นะครับ1 2 3 2นี้นับ1ครับ1 2 3 2นี้นับ1นะครับ1 2 3 2นี้นับ1ครับ1 2 3 2นี้นับ1นะครับ1 2 3 2นี้นับ1ครับ1 2ก็คือจะใช้วิธีการเล่นวนๆซ้ำๆอย่างนี้ไปจนถึงสายที่1นะครับ ลองดูช้าๆนะครับเพื่อนๆก็ลองแกะตามดูนะครับผมจะเล่นช้าๆ นะครับก็เล่นประมาณนี้นะครับดังนั้นเวลาเพื่อนๆฝึกก็ ฝึกช้าๆนะครับพยายามจำ กลุ่มละ3โน้ต3โน้ตให้ได้ก่อนนะครับจากนั้นก็ค่อยๆฝึกให้มันต่อเนื่องกันนะครับเวลาเล่นก็ให้มันต่อเนื่องกันอย่างนี้นะครับ นี่คือในส่วนของ ซีเควนซ์3พยางค์นะครับส่วนมือขวานะครับในการดีดก็คือใช้ดีดนะครับขึ้นลงขึ้นลง อย่างนี้ตลอดนะครับใช้การดีดสลับตลอดทุกโน้ตนะครับ ในขาขึ้นนะครับขาขึ้นก็เหมือนกันนะครับ ใช้การดีด3โน้ตเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็ลองแกะดูนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองเล่นต่อกันดูนะครับ นะครับพอมาถึงสายหนึ่งนี่เพื่อนๆต้องย้ำที่เฟสที่8 1ครั้งนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมามันถึงจะลงห้องพอดีนะครับถ้าเพื่อนๆไล่ ก็ได้นะครับแต่มันก็ ถ้าย้ำมันก็จะทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับ sequence 3พยางค์นะครับส่วนมาก ในเพลง จะได้ใช้นะครับถ้าเพื่อนๆฝึกตรงนี้ดีๆนะครับฝึกให้คล่องนะครับเวลาแกะเพลงเนี่ยผมว่าเพื่อนๆอาจจะแกะได้ ไม่ยากนะครับอย่างในท่อนเพลง solo ท่อนกลาง เพลงบัวลอยนะครับก็จะใช้นะครับ เขาก็จะใช้การนะครับไล่ sequence ไปอย่างนี้นะครับหลายๆเพลงส่วนมากก็จะใช้นะครับเพื่อนๆลองฝึกดูนะครับเพราะว่าฝึกแล้วมันได้ใช้งานจริงๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ในคลิปที่6นี้นะครับในวันที่6นี้ก็สอนประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวคลิปที่7ผมจะสอนวิธีการนำเอา sequence 3พยางค์เมื่อสักครู่นะครับมาเล่นเชื่อมต่อกันทุก pattern นะครับ ให้สามารถเล่นได้ทั่วคอนะครับโอเคฉะนั้นตรงนี้พื้นฐานนะครับเพื่อนๆต้องให้ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปที่7เจอกันนะครับผมโอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็ยังไงอย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ